ตาตาดาตาตา ตาตาตาดาตาดาตาตา ดาดีดาดีดาตาดาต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 าดาตาดีดา
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับผมเอสตาร์ซันชัยท่านผู้ชมครับวันนี้รายการพิเศษกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วที่สำคัญที่สุดครับสุภาพสตรีที่กำลังรับชมรายการอยู่หรือแม้แต่กระทั่งสุภาพบุรุษที่กำลังชมรายการนี้อยู่ห้ามเปลี่ยนช่องทีวีไปไหนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีทางออกทางแก้ไขปัญหาของคุณสุภาพสตรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าท้องกลมปวดท้องประจำเดือนเลือดออกเป็นลิ่มหรือที่สำคัญที่สุดครับเป็นซีสต์เป็นผังผืดและ ไม่มีความสุขในเรื่องชีวิตสมรสแต่วันนี้ครับผมพาท่านอาจารย์ที่มีความรู้เกี่ยวกับปัญหาของคุณสุภาพสตรีมาพบกับท่านผู้ชมด้วยไปพบกับท่านอาจารย์เลยครับอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่า เท่าที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสไปพบกับสุภาพสตรีแล้วก็ได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ดีๆไปให้กับคุณสุภาพสตรีได้ทาน
ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้นมายังไงก็แล้วแต่สุภาพสตรีก็ยังถามนะ
ครับ
ว่าโอ้โหปัญหาทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้และที่สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชมเรากำลังคุยกันถึงเรื่องระบบภายในผู้หญิง
ครับ
คือเรื่องของมดลูก
ครับ
แต่ทีนี้บางคนบอกว่าโอ้โหมดลูกนี่ต้องไปตรวจภายใน
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับ
ครับ
มันมองได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับอาจารย์
คือคนมดลูกดีไม่ดีเนี่ยหรือภายในดีไม่ดีเนี่ย
ครับ
ดูภายนอกปุ๊บรู้เลย
ดูกันด้วยตา
ดูกันด้วยตาไม่ต้องไปตรวจหรอกครับ
ปิดบังไม่ได้
ปิดบังไม่ได้
เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรคุณอาจจะปิดได้
ครับ ครับ
เรื่องไม่ฟิตไม่ firm คุณปิดได้
ไม่ถ้าเห็นหน้าท้องเนี่ยรู้เลยว่าจะฟิตไม่ฟิตเนี่ย
เป็นหมดเลยเป็นหมดเลย
คือดูจากข้างนอกรู้ถึงข้างในหมดเลย
แต่ปัญหามันมีเยอะนะสิครับอาจารย์แล้วมันมีคนฝากมาถามเยอะมากเลย
ครับ ครับ
วันนี้ครับผมขออนุญาตนะครับต้องอ่านจากจดหมายที่ท่านผู้ชมนะครับส่งเข้ามาแล้วก็ถามในรายการหรือบางคนที่โทรเข้ามาถามในรายการตลอดเวลาเลยหาวิธีแก้วันนี้ครับผมรวบรวมเป็นข้อๆเลยครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมด้วยต้องขออนุญาตอาจารย์นะครับผมอยากจะรู้จริงๆเลยสำหรับผู้หญิงที่เขาถามมากันเยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับถามหน่อยครับอาจารย์ไอ้จากการที่มดลูกของผู้หญิงมีปัญหาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่บางคนเป็นง่ายๆปวดท้องประจำเดือนมีกลิ่นมีอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันแสดงออกอะสิครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าข้อแรกเลยครับอาจารย์ทำไมผู้หญิงหน้าท้องจึงกลมไม่ใช่คนอ้วนนะแต่หน้าท้องกลม
คือคนที่มดลูกดีหรือมดลูกเข้าอู่เนี่ยหรือมดลูกเล็กเนี่ยหน้าท้องเขาจะนูนอยู่ตรงกลาง ตรงสะดือนะข้างเอวจะต้องว้าวเข้าเพราะถ้าใครเอวดันออกเนี่ยนั่นแสดงมดลูกเขาดันออกมานะ
ครับ
ก็แสดงมดลูกเขาหย่อน มันเลยดันเอวออกมานะครับหน้าท้องจะบาดออกดูปุ๊บรู้เลยมัน
แสดงว่าคนที่ผู้หญิงที่หนักอกหนักใจ ตัวเองไม่ได้อ้วนนะโอ้โหแต่หน้าท้องนี่มันป่องเวลาใส่ชุดมองจากด้านข้างนี่เป็นเหมือนคนท้องอ่อน
ครับ ไม่ได้อ้วนหรอก ว่าครับ คือคล้ายกับท้องหมู
อ๋อ
<laughs> จะอยู่บานๆอย่างนั้น
แล้วคนชอบล้อเลยอย่างนี้
นะ ครับ
โอ้อย่างนี้น่าสงสาร
ว่าบางคนไปออกกำลังกายหรือ ดาวเต้นอ่ะเขาเรียกหางเครื่อง
ครับ ครับ
หน้าท้องกลมเกือบทั้งนั้น
ห้อยออกข้างๆเลย
ครับ
เอวไม่มี
ครับ
อย่างนี้ชุดว่ายน้ำใส่ไม่ได้ชุดรัดรูปใส่ไม่ได้เอาง่ายๆครับแค่กางเกงยีนก็ใส่ไม่สวยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่ามองไม่ออกว่าข้างหลังหรือข้างหน้ามันเป็นก้นเป็นพุงกันแน่
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่ มันจะต้องป่อง
มันเป่งออก
มันป่องยังไงมันเป่งยังไงไอ้หน้าท้องกลม
มัน ดันข้างๆเอวออกโดยรวมดูหน้าท้องแล้วคือหน้าท้องกลม เพราะถ้ามดลูกดีหรือภายในดีเนี่ยหน้าท้องจะเป็นสันอยู่ตรงกลางตรงสะดือ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เอวจะต้องว้าวเข้า
ครับ
นะตรงเอวเนี่ยจะต้องว้าวเข้า
งั้นผมขออนุญาตจะถามคำถามแบบรวดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมกำลังชมรายการอยู่จะต้องรอแบบว่าเอ๊ะแล้วทางแก้มันคืออะไรมั่ง
ครับ ครับ
งั้นข้อที่2เลยครับมีน้องฝากมาถามบอกว่าทำไมหนูปวดประจำเดือนเลือดออกเป็นลิ่มตลอดเวลา
ครับ คือมดลูกเนี่ยพอเป็นแอ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยประจำเดือนมาแทนที่จะไหลทิ้งไม่ทิ้งครับมาไหลขังอยู่ในแอ่งตรงนั้นแหละครับตรงแอ่งที่มันดันเอวออกนั่นแหละมันก็เกิดการเน่าพอเกิดการเน่าการเสียเนี่ยแบคทีเรียเข้าไปย่อยสลายให้เกิดการเน่าการเสียนี่นะครับมดลูกบิดตัวทันที
อืม ครับ
บิดตัวเพื่อที่จะให้ของเสียออกนั่นเอง
ครับ
มันประจำเดือนมาวันนี้ไม่ออกวันนี้นะฮะออกวันพรุ่งนี้นู่น
ครับ แล้วปล่อยไว้นานเป็นอะไรไหมครับ
เลือดก็ออกเป็นลิ่ม
ครับ
นะขับออกมดลูกพยายามบิดเอาของเสียทิ้งนี่คือความฉลาดของร่างกาย
ครับ แล้วมีอีกครับอาจารย์
ครับ ครับ
พอปวดท้องประจำเดือนนานๆเข้านะครับเขาบอกว่าข้อที่3ครับอาจารย์ทำไมผู้หญิงถึงมีกลิ่นภายใน
ครับ ตามหลักแล้วภายในผู้หญิงต้องไม่มีกลิ่นเลย ตามหลักแล้วนะถ้ามดลูกเขาดีเนี่ยจะต้องไม่มีกลิ่นเลยจะมีกลิ่นคล้ายๆน้ำนมเท่านั้นที่มีกลิ่นเพราะว่าประจำเดือนฤดูขาวหรือไข่ที่สลายตัวมาขังอยู่ในแอ่งข้างในแล้วออกไม่ได้
พอพูดถึงฤดูขาวอาจารย์ครับคำถามผมรวบรวมมาอีกแล้วครับ
ครับ ครับ
ทำไมผู้หญิงบางคนมีฤดูขาวตลอดเดือนหรือมีมากกว่าปกติ
มดลูกเนี่ยพยายามที่จะบิดเอาของเสียทิ้ง
ครับ
แต่บิดยังไงก็ออกไม่หมด
ครับ
นะของที่เป็นลิ่มเป็นก้อนเป็นเมือกนะเป็นถุงน้ำออกไม่ได้ พอออกไม่ได้ความฉลาดของร่างกายอีกนะก็จะดึงน้ำเข้าไปล้างตัวมันเอง นะน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยนะมันจะดึงเข้าไปล้างตัวมันเอง แล้วมันก็เลยขับออกมาเป็นรายวัน ออกทุกวันฮะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ดิฉันมีคำถามจะถามว่า ดิฉันยังไม่ได้แต่งงานบางคนบอกว่าดิฉันแต่งงานแล้ว
ครับ
นะครับแต่ทำไม ปากช่องคลอดของดิฉันมันขยายตัวหรือเรียกง่ายๆทำไมไม่กระชับ
ไม่กระชับ คือเมื่อมีของเสียอยู่ข้างบนมดลูกเนี่ยนะ
ครับ
ระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยก็จะสั่งให้ช่องคลอดคลายตัวออกทันทีเหมือนเราท้องเสีย หูรูดทวารอ้าออกเองนะ
ครับ
หนีบก็ไม่อยู่ เช่นเดียวกันถ้ามีของเสียอยู่ข้างบนข้างล่างต้องถูกสั่งให้เปิด
ครับ
เพราะถึงเราจะไปทำรีแพร์เดี๋ยวมันก็อ้าออกอีก
ครับ
นี่คือกลไกธรรมชาติที่ปกป้องร่างกายเพราะถ้าคนมีของเสียอยู่ข้างบนแล้วช่องคลอดกระชับนี่เรียบร้อยเลยเขาจะเป็นโรคอย่างรวดเร็ว นี่คือความสมดุลของธรรมชาตินะทำให้ช่องคลอดอ้าออกเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ ปวดท้องเมนหรือมีกลิ่นภายในนะหรือหน้าท้องกลมเนี่ยยังไงก็ไม่กระชับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ทีนี้มันจะเป็นผลต่อเนื่องเลยจากคำถามเขาบอกว่าพอ
ครับ
ปากช่องคลอดไม่กระชับ
ครับ
ทีนี้มันเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์สำหรับบางคนอีกบอกอาจารย์ครับ
ครับ
ขนาดของสามีเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นทั่วๆไปแต่ทำไมเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วหนูจึงเจ็บคะ
ครับ <laughs> คือที่เจ็บนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เจ็บช่องคลอดนะครับ
อ๋อ
ที่เจ็บนี่เจ็บปากมดลูกเพราะคนที่หุ่นดีๆเนี่ยนะถ้ามดลูกเขาหย่อนเนี่ยมันจะไหลลงต่ำเขาเรียกปากมดลูกลงมาต่ำพอมีเพศสัมพันธ์ก็จะชนเอาปากมดลูกก็เลยทำให้ปากมดลูกอักเสบเพราะที่เจ็บเจ็บปากมดลูกไม่ได้เจ็บช่องคลอดครับ
ครับ โอ้โหอาจารย์ครับต้องบอกว่าเราได้มีโอกาสพบกับผู้หญิงหลายท่าน
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยเรื่องการมีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บเนี่ย
ครับ
โอ้โหมันเป็นความทุกข์เจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าสามีภรรยาหลายคู่เลิกกันนะครับ
ความทุกข์ฮะ ครับ
โอ้ทีนี้
สามีต้องไปมีภรรยาใหม่คือดูง่ายนะครับท่านผู้ชมผู้หญิงคนไหนหุ่นดีๆ
ครับ
หน้าท้องกลมๆนะคนนั้นมดลูกต่ำนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้แล้ว6ข้อแล้วอาจารย์ถามนิดนึงว่าเหล่านี้มีทางออกมีทางแก้ไหม
ครับ คือทางแก้ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ทางสมัยใหม่ก็คือผ่าตัดยกมดลูก
อ๋อ
ก็มีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควร
ครับ
ครับประมาณ 7-8 หมื่นนะครับ
แต่วันนี้เรามีทางออกนะ
คือมดลูกมันยืดหดได้ทั้ง 40-50 เท่าตัวมันเองยืดหดได้ถ้าเราไปตัดไปแต่งให้มันเล็กเนี่ยมันก็จะ
อ๋อ ครับ ผิดธรรมชาติ
อ้าออกไม่ได้มันผิดความเป็นธรรมชาติของมันครับ
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวช่วงท้ายรายการมาหาวิธีแก้กัน
ครับ
หาวิธีว่าผู้หญิงคนอื่นเขาทำยังไงกันเพราะว่าคำถามผมยังมีอีกเยอะเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ดูมากำลังสนุกเลยนะครับทีนี้ข้อที่7ครับอาจารย์ถามว่าถ้าเกิดอาการเหล่านี้ปล่อยค้างไว้จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งไหม
ครับ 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 คนที่ปวดท้องเมนนานเกิน5ปี
ครับ
มีพังผืดแน่นอน
ครับ
พังผืดคือมันซีนมดลูกเพื่อที่จะไม่ให้แบคทีเรียเข้าไปชัยชอน
ครับ ครับ
ให้เกิดการอักเสบเดี๋ยวจะเป็นมะเร็ง
ครับ อ๋อ
เพราะมะเร็งมดลูกจะไม่ค่อยมีมะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งรังไข่เห็นไหม
ครับ ครับ
นั้นนี่คือความฉลาดของร่างกายที่มันซีน
ครับ
โดยซีนพังผืดนานๆไปถ้าเราไม่รีบรักษามันก็จะก่อตัวเป็นเนื้องอก
ครับ
เป็นซีสต์
ครับ
ก่อตัวตามมานะแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
ครับ โอ้ทีนี้สำคัญมากเลยครับอาจารย์ครับผู้หญิงบางคนแต่งงานแล้ว
นะครับ ครับ
นะฮะ โทรเข้ามาถามเขียนจดหมายมาถามบอกว่า อาจารย์คะ หนูจะแก้ปัญหาอย่างไรดีหรือเพราะอะไรคะหนูถึงได้มีลมเข้าออกช่องคลอดก้มก็มีลมออก
ครับ
เงยก็มีลมออกเวลามีอะไรกับแฟนมันก็ดังฟอบแฟบฟอบแฟบอย่างเงี้ยอาจารย์เพราะอะไรครับ
ครับ ก็นั้นไงมดลูกมันกางตัวออก
อ๋อ
มันเลยข้างในพอกางตัวออกก็มีของเสียกับลมเท่านั้น
ครับ
พอกดหน้าท้องลมออก
ครับ
ก้มลมเข้า
ครับ
หรือซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รถเขย่าไม่กี่ทีลมสูบเต็มท้องเลย
อาจารย์ครับยังมีคำถามอีกบอกว่าเนี่ยหนูหน้าท้องก็กลมปวดท้องประจำเดือนเลือดหนูก็ออกเป็นลิ่มกลิ่นก็มีช่องคลอดหนูก็ไม่กระชับหนูเป็นมาเกือบครบทุกข้อเลยอาจารย์แต่หนูยังมีมากกว่านั้นค่ะนี่เขียนโทรมาถามนะครับ
นะครับ ครับ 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 ครับ
หนูมีอาการเหล่านี้แล้วแต่ทำไมมันส่งผลกับภายนอกร่างกายคะกล้ามเนื้อมันหย่อนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าอก
ครับ
สะโพกท้องแขนแก้มหรือว่าใต้คางถุงใต้ตา
แอม คาง ครับ
มันเละหมดเลยเพราะอะไรครับอาจารย์
ครับมดลูกคือกล้ามเนื้อ
อ๋อ
ถ้ากล้ามเนื้อมดลูกคลายตัวหรือหย่อนกล้ามเนื้อมัดอื่นก็กล้ามเนื้อเหมือนกัน
ครับ
ก็คลายตัวหมด นะฮะหูรูดก็คลายตัวด้วยนะ
อืม
ถ้าหูรูดคลายตัวก็คือกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
โอ้โห
หูรูดก็คือกล้ามเนื้อเพราะเด็กวัยรุ่นบางคนอายุ20นี่นะก็กลั้นปัสสาวะไม่อยู่แล้ว
ครับ งั้นพอดีเลยครับ
ครับ
มันก็พอดีเลยเพราะว่าข้อที่10ครับที่ผมรวบรวมคำถามมาแสดงว่ามีผลต่อกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
นะครับเขาบอกว่าทำไมหนูหูรูดหย่อนพอหูรูดหย่อนก็เลยกั้นปัสสาวะไม่อยู่เมื่อกี้อาจารย์ตอบคำถามให้ไปแล้วทีนี้มาข้อ11เลยครับทีนี้อาจารย์ครับ
ครับ กลั้นไม่อยู่ ครับ ครับ
ไอ้กั้นปัสสาวะไม่อยู่ไม่เป็นไรครับมันฉี่ไม่สุด
ครับ
แต่พอจะเบ่งฉี่มันไม่ออกอีก
ครับคนที่เบ่งปัสสาวะไม่ออกก็คือมดลูกต่ำ
เพราะอะไรครับ อ่า
พอเบ่งปุ๊บปอดก็ดันลง
ครับ
กล้ามเนื้อเอวก็ดันเข้า
ครับ
ปากมดลูกไหลหนักลงไปอีก
ครับ
ก็เลยหรือยกของหนักก็ได้นะฮะไหลออกมาเบียดเอาท่อปัสสาวะก็ปัสสาวะไม่ออกเบ่งก็ไม่ได้เบ่งยิ่งเบ่งไม่ออก
อ๋อ อ๋อ อ่า ครับ
ยิ่งเบ่งยิ่งเบ่งไม่ออกก็ต้องใช้นิ้วดัน
ครับ ครับ
ถึงจะฉี่ได้
แสดงว่าข้อ10กับข้อ11เนี่ยคือการกั้นปัสสาวะไม่อยู่
ครับ
พอจะเบ่งเบ่งไม่ออกส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุหรือว่าคนที่คลอดลูกมา
เบ่งก็ไม่ออก เดี๋ยวนี้ทั่วไปฮะเมื่อก่อนสมัยโบราณนี่อาจจะเป็นคนสูงอายุ
มีเยอะเลย อ่า
สมัยนี้แล้วเละทุกคนฮะคนสมัยนี้ไม่ยอมทานสมุนไพรท่านเอง
ครับ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ดูรายการมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับบางคนดูมาตลอด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โหหนูเป็นไปเกิน5แล้วค่ะอาจารย์ทีนี้จะทำยังไงดียังไม่หมดนะครับเขาบอกว่าอาจารย์คะดิฉันอยากมีลูกมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้แท้งมาหลายครั้งถามว่าทำไมดิฉันจึงแท้งลูกง่าย
ปากมดลูกมันอ้าออก
ครับ
นะคือเขาพยายามที่จะคายของเสียเพราะถึงอสุจิขึ้นไปก็ไหลลงมา
ครับ ครับ
นะถึงติดลูกก็ต้องแท้งแต่ถึงติดเข้าไปข้างในก็มดลูกมันบิดตัวตลอดเวลา
ครับ อ๋อ
ก็จะก่อตัวไม่ได้
คือยังไงก็แล้วแต่จะขับออก
ติดลูกยากแท้งลูกง่าย
โอ้นี่ปัญหาเลยเนาะ
นะครับปากมดลูกจะไม่ดูดอสุจิเลยจะอ้าออกตลอด
ครับครับ ครับ
นะครับต่างกับคนที่มดลูกดี
ครับ
นะมดลูกจะดูดอสุจิเลย
ทีนี้เราล้อย้อนไปถึงอีกนิดหนึ่งอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนในข้อที่13เลย
ครับ ครับ
น้องคนนี้เขียนมาถามบอกว่าหนูอายุยังไม่เยอะเลยค่ะนะครับแต่ไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะครับที่เป็นเด็ก
ครับ
ยังมีผู้ใหญ่อีกหลายคนนะก็ผมรวบรวมคำถามมาบอกว่า ประจำเดือนหนูมาไม่ปกติ
ครับ
มาไม่สม่ำเสมอ
คือถ้ามดลูกเราหย่อนหรือมดลูกเราโตเนี่ยนะมันเหมือนคนท้องได้1 เดือนหรือ2
ครับ
เดือน
ครับ
การตกของไข่จะตกไม่คงที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะส่งผลให้ประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้าง
ครับ
หรือบางคนพังผืดหนา
ครับ
พังผืดหนามันก็ขึ้นไปซีนทำให้เยื่อบุผนังมดลูกฉีกตัวไม่ได้นะก็ทำให้ประจำเดือนมาไม่เป็นปกติ
ครับ ครับ อาจารย์คะหนูมีปัญหามาทั้งหมดตั้งแต่ข้อหนึ่งมาถึงปัจจุบันหนูเป็นทุกข้อเลยค่ะแต่ถามนิดนึงว่าเกี่ยวข้องกันไหมทำไมผิวของหนูจึงไม่ลื่นไม่ใสไม่แววทาแป้งก็ไม่ติดดูผิวมันแห้งกร้านเหมือนผู้ชาย
ครับ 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 คือผู้หญิงที่ผิวสวยกว่าผู้ชายเนี่ยก็เพราะผู้หญิงเขามีประจำเดือน
อืม
ผู้หญิงคนไหนกินยาคุมให้ไม่มีประจำเดือนมดลูกหย่อนทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
อืม
หรือตัดมดลูกไปแล้ว
อืม
ผิวเสียหมดครับ
อืม
ฮอร์โมนที่สร้างผิวพรรณจะหยุดทำงานเลยมดลูกนี่คือหัวใจของความเป็นผู้หญิงหรือเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงเลยอย่าได้ตัดแต่ถ้าตัดแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับเราช่วยได้
โอ้ถ้างั้นอย่างนี้มีคำถามข้อสุดท้ายตรงสำหรับช่วงนี้นะครับ
ครับ
ถามนิดนึงครับน้องผู้หญิงเขาฟังรายการเรามาหลายครั้งมากเลยเขาถามว่า
ครับ
พิธีกรทั้งสองคะ
ครับ
สาบสาวคืออะไร
สัตว์ทุกชนิดในโลกนี้นะฮะจะต้องมีสาบสาว
ครับ
เพื่อให้มีการผสมพันธุ์กัน ถ้าไม่มีสาบสาวหรือไม่มีแรงดึงหรือความใคร่ตัวนี้นะฮะถ้าไม่มีเนี่ยสัตว์จะสูญพันธุ์ เพราะคนที่มดลูกดีหรือมดลูกเรียวตัวเนี่ยนะฮะมันจะมีการดึงเพศตรงข้ามเข้ามาหาตัวแต่ถ้ามดลูกหย่อนเปรียบเหมือนมดลูกไม่พร้อมมีลูกมันจะไม่มีสาบสาวอย่างเช่นคนท้องคนตัดมดลูกไปแล้วคนมดลูกหย่อน3กรณีนี้จะไม่มีสาบสาวหรือไม่มีเสน่ห์เรื่องเพศหรือไม่มีลักษณะของการเชิญชวนจากเพศตรงข้าม
ครับ
น่าเห็นใจน่าสงสารบางคนสวยเป็นยังกระดารานะฮะแต่สามีไม่มีอารมณ์ด้วยเลย
ถามนิดนึงครับอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวล15ข้อนี้ผู้หญิงที่ดูรายการอยู่มีทางออกไหมครับ
มีทางออกครับ
ทำยังไงครับอาจารย์
กับทางที่หนึ่งคือผ่าตัดยกมดลูก
อ๋อ
อย่าทำรีแพร์นะทำรีแพร์ได้เป็นมะเร็งปากมดลูกเลยผ่าตัดยกมดลูกก็จะผิดความเป็นธรรมชาติก็คือจะมีลูกไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
นะครับนั่นคือผ่าตัดยกมดลูกแล้วค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงมาก
ครับ
กรณีที่สองหาสมุนไพรมาทาน สมุนไพรถ้าออกฤทธิ์หน้าท้องจะต้องยุบเลย
ครับ
หน้าท้องยุบเอวจะต้องยุบเข้าทั้งสองข้างถึงอวบก็ต้องแหลมๆฮะตรงบานตรงช่วงนี้จะต้องยุบเข้า
ครับ
แสดงว่าสมุนไพรตัวนั้นออกฤทธิ์ทานได้ครับแต่ถ้าทานแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม แสดงว่าไม่ออกฤทธิ์
ครับ
ครับ
และถามนิดนึงครับอาจารย์ผลิตภัณฑ์ซันคาร่าที่อยู่หน้าผมตรงนี้เนี่ย
ครับ
พอจะช่วยได้ไหมครับ
กินแค่แผงเดียวก็รู้แล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องรอนานนะ
มันมหัศจรรย์จริงๆ
ถ้าเด็กวัยรุ่นนี่นะแผงเดียวบางคนหายเลยปวดท้องเมนนี่นะแต่ถ้าคนที่มีพังผืดมีซีดหนาอะไรพวกนี้อาจจะต้องหลายกล่องหน่อย
ครับ ครับ
นะครับแต่รู้เรื่องภายในกล่องแรกครับ
อาหารเสริมไม่ใช่ยาไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคแต่ท่านผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ซันคาร่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสูตรยาเป็นความลับเดี๋ยวนี้ต่างประเทศสั่งซื้อจากคนไทยเยอะมากต้องบอกว่าวันนี้เราส่งกันเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับแต่เราสองคนพูดกันลำพังไม่ได้ครับปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้เรารวบรวมมาจากคำถามที่โทรมาที่เขียนจดหมายมาจะหาวิธีแก้ไขสำหรับทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีวันนี้ครับภรรยาของท่านลูกสาวท่านคุณแม่ของท่านมีทางออกรอดพ้นจากการเป็นมะเร็งผมต้องขอบคุณอาจารย์ภูริศก่อนเลยครับที่มาให้ความรู้และตอบคำถามกับพวกเราเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะกลับมาพบกันอีกสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี
Party every night.